อีกหนึ่งประเด็นก็คือ ตอนที่ดาร์วิน นูนเยสทำประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งกลายเป็นประตูชัยของหงส์แดงลิเวอร์พูลเหล่านักเตะและสตาฟเฮกันลั่นสนาม แต่ดันกุนซือเจอเก้นคล็อปกลับรักษาความนิ่ง จนกระทั่งมีการยืนยัน ทุกวันนี้ผมไม่ได้ฉลองประตูแบบนี้อีกแล้ว เพราะผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นการล้ำหน้าหรือเปล่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่การล้ำหน้า แต่อีกประมาณ 1 นาที หลังจากที่ VAR ตรวจสอบเสร็จแล้ว ทุกๆคนที่อยู่ข้างสนาม ฉลองกันจริงๆจังๆ ตอนนั้นแหละที่ผมรู้สึกโล่งอกมาก แนวทางการเล่นของเราหลังจากที่โดนใบแดง มันมอบความรู้สึกว่าเรากำลังทำบางอย่างที่นี่ได้ หากว่าเราไม่เสียประตูที่ 2 หากคุณสามารถเล่นเกมรับด้วย passion และสามารถเล่นฟุตบอลอย่างมีไอเดีย มันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะเก็บคะแนนที่นี่ได้ สุดท้ายเราก็ได้คะแนนและเราก็คว้าชัยชนะได้ด้วย แต่กลับกันด้านเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์กรณีที่ผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดไม่ยอมควักใบเหลืองที่ 2 ให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากจังหวะที่ฟาวล์ใส่แอนโทนี กอร์ดอน แต่ยอมรับว่าพวกเขาควรโทษตัวเองที่โดนลิเวอร์พูลแซงเอาชนะไปได้2-1 โดยด้านเอ็ดดี้ ฮาวบอกว่าไม่มีใครอยากเห็นผู้เล่นโดนไล่ออก แต่จังหวะนี้ผมคิดว่ากรรมการตัดสินพลาด เกมนี้มีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่ 2 ครั้ง คือการปะทะของเทรนต์และใบแดงของฟานไดค์ ซึ่งผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดในจังหวะแรก มันเป็นจังหวะที่น่าหงุดหงิด แต่เราจะไม่ใช้เป็นข้ออ้าง เพราะผลการแข่งขันในนัดนี้คือความรับผิดชอบของเราอย่างชัดเจน เราทำได้ดีในหลายเรื่อง แต่เราควรปิดเกมนี้ให้ได้ เรามีโอกาสหน้าประตูลิเวอร์พูลเพียบ แต่โกลคู่แข่งอย่างอลิสซอน เบเกอร์ก็โชว์เซฟที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นด้วยตาตัวเองในจังหวะที่อามิรอนยิงใส่อลิสซอน เบเกอร์ สุดจริง สุดแบบที่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน บางทีฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ คุณอาจเล่นดีกว่าเมื่อเหลือ 10 คน เราไม่ต้องการทำให้เกมช้าลง หรือเสียโมเมนตัม แต่ด้านลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นน้อยกว่า และเป็นฝ่ายปล่อยให้เราครองบอล ครึ่งหลังเราต้องการเดินหน้าต่อเพื่อยิงประตูปิดเกม แต่เรามีพื้นที่ให้เล่นน้อยลง เป็นเรื่องยากในการเจาะแนวรับ เราสร้างจังหวะและโอกาสที่ดีได้หลายครั้ง จนกระทั่งจบเกม แต่เราขาดความเป็นเพชฌฆาต เราต้องการประตูที่ 2 เพราะลิเวอร์พูลมีความอันตรายในจังหวะโต้กลับ พวกเขาสามารถเปลี่ยนผู้เล่นเวิลด์คลาสลงมาหลายคน และถึงแม้ตัวน้อยกว่า แต่สามารถใช้โอกาสได้ ที่ทีมเขาควรเป็นฝ่ายปราชัย เพราะไม่สามารถเจาะประตูที่ 2 ของลิเวอร์พูลได้ มาในส่วนของข่าวซื้อขายกันบ้าง ด้านเบนเจคอบ นักข่าวสายกีฬาชื่อดัง รายงานข่าวว่าตอนนี้ชื่อของดักลาส ลุย มิดฟิลด์แอสตันวิลล่า ถูกนำมาหารือในวงประชุมภายในของลิเวอร์พูลที่สนใจจะดึงเข้ามาร่วมทีม ก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลง ดักลาส ลุย เคยมีข่าวจะย้ายออกจากแอสตันวิลล่าหลายครั้ง โดยปีที่แล้วเขาเกือบเซ็นสัญญากับอาร์เซนอล ขณะที่ปัจจุบันมีการเปิดเผยว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เล็งไว้เป็นตัวแทนของปีแอร์ เอมิล ฮอยเบียร์ ใช่เลย ชื่อของดักลาส ลุย ถูกนำมาถกกันภายในสโมสรลิเวอร์พูล แต่เท่าที่ทราบคือตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดเจน ที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพในช่วงเวลานี้ก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง แต่หากว่าเจอคนที่ใช่และมีชื่อที่เขาต้องการอยู่ในตลาด การตามล่ากองกลางเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ของทัพหงส์แดง จะยังคงดำเนินต่อไปเช่นไร เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อในช่อง liververse กับผมฮาวีบี อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ